เอาสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีมื้อนี้มาสาป่าเด้อพี่น้องเด้อกะสินี่ล่ะ จุเสือห้องไห้พี่น้อง <laughs> จุเสือห้องไห้นี่โอ้ยนี่ เออนี่คักๆเลยเนี่ยก็ใส่กับเจียว พี่น้องเห็นเจียวหน่อยเนาะเออคักเลยพี่น้องเลย นี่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  อืม อืมอืม อืม อืม เช็คเบรกก่อน เอาสำหรับจ่าชาติก็บ่ต้องเอาหลายยก อือ น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย แสบแสบพี่น้องเอ้ยโอ้แมงมันก็หลาย อยู่หน้าพี่น้องอยู่หน้าอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าแล้วมื้อนี้ พุ่นจักว่ามือผู้ใดแน่สวนสันสวนสันอยู่โอ้ เขากินมันที่อยากซะเนาะนี่ อืม เนื้อเสือของไห้ โอ้เสียบเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมันได้เนาะพี่น้องเนาะเอาจักบาทก่อน นี่ พุ่นน่ะ เหนียว พุ่นน่ะจักมือผู้ใดแน่เด้อพี่น้องเอ้อ เอา อือนี่นี่ อืม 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 กินแล้วก็แซ่บนั่นเนาะ อืม ใช่ปะ
เอ้า
หืม
วันไลฟ์สดซะบ่
หืม
เฮ็ดหยัง
ถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่ง อืม
อื้อหือ
สุดยอดเนาะ
อืม
แซ่บครับ
เพิ่นขาหมดมื้อบ่นี่
แม่นมื้อแลงมันก็ขายเด้อเนี่ย
มื้อแลงหาอ้าวบุญอยาก
พอดี มาสาป่า จังน้อยพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเขาว่าไลฟ์สด
อืม สลับพักเข้าไปใส่หมดอ่ะ
พี่น้องจ๋าไผอยากให้สาวยโสกินจุตับ
เอา
กะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะเด้อ
อืม เฮ้ยก็บอกว่าเนี่ย
<laughs>
เอา
บ่เอา
บัวเอาเอาเลยยก กินดิบกินได้ก็ต้องมีน้ำขาเชื่อตัวเนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นล่ะ อืม
บ่ไหว
แซ่บป่ะ เอา เดี๋ยว จะซาปลา อืม
จุตับนี่รอรอวันอังคารนะคะ จะจัดชุดใหญ่ให้เนาะ
อืม เพื่อเอาเลยครับมาถ่าย
ของว่ะ
สุดท้ายเลยพี่น้องเด้อ จับปลาก่อน อืมอืม พาเบิ่ง อืม
บิ๊กอ่ะ
บรรยากาศเพิ่นกำลังสาปลาอยู่ เดี๋ยวลงมาจับปลากินข้าวแล้ว บกพอดีพี่น้อง นั่นเดี๋ยวผมลงไปน้ำเพิ่นก่อนนี่ เพิ่นกำลังลงจับปลาอยู่ เอาบ๊ายบายพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งปลาได้อบ่เนี่ย